สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนมีนาคมนะครับเป็นปลายเดือนมีนาคมนะครับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับผู้ที่เกิดในวันพุธ 16 ถึง 31 มีนาคมเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไพ่ที่ใช้จะเป็นไพ่พรหมญาณนะครับ เป็นไพ่พลาสติกนะครับไพ่พรหมญาณ กล่องชุดนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่สักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กัน โอเค ขออนุญาตเลือก12ใบนะครับ วาสนาเราเป็นรจนากระสังทอง เรามาดูกันนะครับว่า12ใบเราเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตเรียงไพ่สักครู่หนึ่งนะครับ จาก12ใบเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนกับว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยทุกอย่างมันดูเหมือนจะดีนะมันมีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเหมือนจะดีแต่มันก็ยังไม่ดีเท่าที่สุด ไม่ดีถ้าได้ดั่งใจเรานักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอย่างอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้นะเริ่มมาที่การเงินนะครับการเงินเป็นเทพบุตรยุติธรรม เทพบุตรยุติธรรมเนี่ยในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าการเงินไม่ขาดตกบกพร่องอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เทพบุตรยุติธรรมเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องตัดสินใจนะครับตัดสินใจในเรื่องอะไร ได้บ้าง1คือในเรื่องของที่บ้านนะครับ ปัญหาภายในบ้านเราอาจจะต้องใช้เงินเข้าไปแก้ไข นะครับซึ่งตรงนี้เรายังมีความวิตกกังวลว่าเงินจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินเราอาจจะต้องพยายามหาเงินทุกรูปแบบนะครับทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้มา ซึ่งมันจะยากหน่อยจากตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนทำอะไรคุณอาจจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับ ตัดสินใจให้ดีแล้วก็ดูว่าเราติดภาระหรือสิ่งอะไรที่มันเหนี่ยวรั้งเราอยู่ไว้ไหมนะครับจากตรงนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าเพิ่งรีบลงทุนแบบใจร้อนแบบใช้เงินก้อนโตเนี้ยยังต้องระมัดระวังไว้ให้ลงทุนแบบที่เห็นผลกำไรแบบชัดเจนนะครับในเรื่องของการเงินนะครับทายว่าเงินไม่มีขาดมือสักเท่าไหร่นะครับอาจจะได้มาจากในเรื่องของการเจรจาการพูดคุยอย่างนี้ก็ได้นะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานขึ้นเป็น นางสีดาใบนี้นะครับ นางสีดาในเรื่องของการงานไพ่ใบนี้ผมมองว่า เราเหมือนทำอะไรเรายังมีความวิตกกังวลนะครับคุ้นคิด กลัวจะมีปัญหาแต่ถ้าถามผมว่าทุกงานมันมักจะมีปัญหาหมดแต่ว่าใบนี้มันเหมือนกับว่าเรามักจะต้องทำอะไรคนเดียวไม่มีคนมาช่วยเหลือสักเท่าไหร่จากตรงนี้ผมมองว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมี เพื่อนหรือบริวารนะครับเพื่อนร่วมงานหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เวลาเขาหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้า มาช่วยเราแล้วเนี่ยเราเหมือนดูเหมือนกับว่า เขาอาจจะทำไม่ได้ดั่งใจเราเท่าที่ควรนะครับจากตรงนี้สู้เราทำเองยังไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าทำเองน่าจะทำได้ดีกว่านะครับ นะพึ่งคนอื่นอาจจะไม่ได้ทำเองน่าจะดีกว่า ระมัดระวังการมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้านายนะครับกับเจ้านายกับบุคคลที่ อยู่เหนือเรา overhead เราไปนะครับอันนี้ยังต้องระมัดระวังตัวเราอาจจะต้องลดทิฐิลงมาบ้างในเรื่องของการทำงานนะครับมีปัญหาอะไรสมมุติถ้าเกิดคุณจะมีปัญหาแล้วเกิดคุณอยากจะลาออกณช่วงตอนนี้ผมว่าเขาก็ยังไม่ให้คุณตัดสินใจที่จะลาออกนะครับคุณอาจจะต้องเคลียร์ปัญหาของเก่าของเดิมให้เรียบร้อยก่อนนะครับในเรื่องของการทำงานงานยังไปได้เรื่อยๆนะครับจากตรงนี้ อารมณ์สักหน่อยแต่ว่า สามารถทำได้ดีจากตัวคุณสามารถบริหารจัดการได้ดีคู่ครองคนรักได้เป็นพระพรหมฤาษีใบนี้นะครับ พระพรหมฤาษีเนี่ยในเรื่องราวของความรักก็ต้องบอกว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือว่า แฟนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเอ็นดูเราเป็นพิเศษ นะครับอย่างนี้ก็ได้ จากที่มีความรู้สึกเบื่อหน่าย ไปไหนมาไหนไม่ได้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงและมีการพูดคุยกันดีมากยิ่งขึ้นให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องไม่เป็นเรื่องจากเรื่องเล็กๆทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่อันนี้ยังต้องระมัดระวังไว้นะครับในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับส่วนคนที่โสดอยู่อาจจะมีเพื่อนหรือว่าบริวารนะครับแนะนำหรือชักชวนให้ไปเจอผู้คนซึ่งตรงนี้อาจจะพอเวลาเราไปเจอแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ถูกใจเราเท่าที่ควรนะครับตรงนี้ก็ต้องดูกันไว้ก่อนนะครับ นะสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของการหลับนอนนะครับนะการปัญหา เกี่ยวกับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนอย่านอนดึกมากจนเกินไปนะครับนะสำหรับใบนี้ โอเคนั่นก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใน12ใบนะครับ ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรามาจับคำถาม เราจะถามว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับในเรื่องของการเงินมีอะไรบ้าง ท้าววิรูปักษ์เทพจันทร์ เทวฤาษี3ใบนี้เนี่ย ถามผมว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาท้าววิรูปักษ์ผมมองว่าการเงินการหมุนเวียน การโรเตทในเรื่องของการเงินการหมุนเวียนเอาเงินมาหมุนเวียนนะครับเงินที่ฝืดขัดติดเคืองอยู่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่น ความช่วยเหลือเข้ามานะครับ มาจากทางหลายๆทางหรือว่ามีรายได้เข้ามาหลายๆทางอย่างนี้ก็ได้สามารถหาเงินได้มาจากหลายๆทางนะครับไปร่วมหุ้นร่วมทุนลงแชร์อะไรก็น่าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับนะจากตรงนี้ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการใช้เงินนางสีดาเทพบุตรยุติธรรมพระพิฆเนศทรงหนูนะครับนางสีดาเนี่ยดูเหมือนกับว่าเรายังมีความวิตกกังวลอยู่มากเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับทุกๆอย่างจะสามารถหาทางออกได้อยู่ที่เราจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนนะครับนะค่อยๆคิดค่อยๆจัดการไปคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับจากตรงนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของสิ่งที่จะต้องวิตกกังวลอยู่มันก็จะมีความคลี่คลายเราไม่ต้องไปคิดมากนะคิดไปก็ปวดหัวเน้นหาทางแก้น่าจะดีกว่านะครับในเรื่องของการเงิน โชคลาภมีไหม นะครับ พาลีจับปูทศกัณฐ์พระแม่ธรณีพระโคนนทิ ผมมองว่าทำงานน่าจะรวยกว่านะครับจาก3ใบนี้โชคลาภจะทายว่ายังไม่มีนะครับจากตรงนี้แต่ถ้าเกิดมีพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์เนี่ยคุณต้อง ถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงดวงคุณต้องเล่นเยอะมากนะครับถึงจะมีโอกาสที่ถูกยากหน่อยแต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ แต่ก็ยังยากอยู่ฮะจากไพ่พระโคนนทีเป็นไพ่ของการทำงานหนักทำงานน่าจะดีกว่าครับนะจากบทนี้ โอเคถ้าจะมีโชคลาภใบนี้เนี่ย อาจจะได้มาจากบ้านหรือที่อยู่อาศัย บ้านหรือสถานที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้ สิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับในเรื่องของการงาน พระแม่ธรณีพระอังคารพระยาครุฑกนางกากีผมมองว่า งานของเราจากที่ว่าเราต้องทำคนเดียวเนี่ยจะมีคนแบกรับภาระ หรือว่ามีคนมาแบ่งเบาภาระไปให้กับเรานะครับจากตรงนี้นะแล้วเราจะรู้สึกมีความมั่นใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับงานอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการลุยการบุกเบิกการลุยทางสักหน่อยนะครับจากตรงนี้ นะแต่โดยรวมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วซึ่งจากในไพ่12 ใบเดี๋ยวขออนุญาตดู12 ใบสักนิดหนึ่ง12 ใบของเราเป็นนางสีดาเราทำงานคนเดียวมาเนี่ยผมมองว่า สิ่งดีๆที่จะเข้ามามันจะมีคนมาแบกรับภาระ ร่วมไปกับเราด้วยหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือเราจากตรงนี้นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี power เข้ามา support คุณได้อย่างดีเลย สำหรับในเรื่องของการงานนะครับ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการทำงาน ขันธกุมารเทพพฤหัสบดีเมขลากลามาสูรขันธกุมารคือการก้าวร้าวนะครับการไม่เห็นหัวดำหัวแดงเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องนอบน้อมหน่อยนะครับช่วงนี้นะนอบน้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยอาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะฉะนั้นยอมได้ควรยอมไปก่อนนะจากตรงนี้นะครับอย่าพยายามทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเขาให้คำแนะนำปรึกษาอะไรมาเราควรเก็บและนิ่งแล้วไปคิดอย่าพยายามเถียงนะครับมันจะเป็นประเด็นมาได้เพราะว่าใน12ใบขึ้นมาเป็นไก่ทองปราบชาละวันเนี่ยถ้าเกิดคุณไปโต้เถียงคุณไม่มีการลดลาวาศอกมาเนี่ยนะเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับชุดนี้เพราะฉะนั้นเราต้องลด มันจะยากอะแต่ผมว่าคุณควรที่จะลดทิฐิของตัวคุณเองลงนะครับคุณเป็นคนที่เก่งมีวาทศิลป์ที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใช้วาทศิลป์ให้เป็นประโยชน์แต่ต้องใช้ไปในทิศทางที่ไม่ฝืนไม่ไปทำร้ายคนอื่นด้วยนะครับในเรื่องของ สิ่งที่จะต้องระมัดระวัง สำหรับคนโสดความรักคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับพระยาสุขีพระเพลิงพระนางเบญจกัลยาณี3ใบนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่ให้ระมัดระวังการมีมือที่3หรือว่าการอึดอัดจากปัญหาของเรื่องมือที่3นะครับให้ระมัดระวังความเจ้าชู้เจ้าชู้เนี่ยไม่แน่ใจว่าของใครแต่คิดว่าน่าจะเป็นของคนที่เราเข้าไปคุยด้วยนะครับจากตรงนี้แล้วก็ ความรักก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบใจร้อนไปนะครับค่อยๆดูไปก่อนเพราะว่าใบนี้เราอาจจะต้องดูดีเทลค่อนข้างที่จะนานสักนิดนึงต้องดูในรายละเอียดตัวเราเราใจร้อนไม่ได้นะครับใจเรามันเป็นพระเพลิงอยู่เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเย็นลงสักนิดนึงนะครับแล้วดูว่า ค่อยๆดูไปว่าเขาทำดีกับเรามากน้อยขนาดไหนเขาดูแลเรามากน้อยเขาจะ support เราได้มากน้อยขนาดไหนเราถึงค่อยตกลงหรือค่อยเจรจากันน่าจะดีมากกว่านะครับจากตรงนี้ ความรักของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าดีฮะเทพธิดาพระจันทร์พระแม่นางกวักนารายณ์ทรงสุบรรณบางคนอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับจากเทพธิดาพระจันทร์นะครับหรือว่าจะได้เงินทรัพย์สินเงินทองแฟนอาจจะซื้อนั่นซื้อนี่มาให้หรือให้เงินเล็กๆน้อยๆนะครับไปจับจ่ายใช้สอย ซึ่ง มันสมเหตุสมผล กับสิ่งที่มันเป็นอยู่หรือว่าเขาจะเข้ามาเอาอกเอาใจเราณช่วงนี้ก็ได้นะครับถือว่าดีอยู่นะครับในเรื่องราวของความรัก โอเคนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับจาก12ใบ12ใบเนี่ยผมมองว่าอย่างแรกเลยในเรื่องของการเงินตัดสินใจอะไรอาจจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับนะเงินมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีเข้ามาเรื่อยๆอย่าวิตกกังวลจนเกินไป นะครับอย่าวิตกกังวลจนเกินไปทุกอย่างอยู่ที่เราจัดสรรปันส่วนมานะครับจากตรงนี้ ส่วนในเรื่องของการงานมันเหมือนเราทำงานคนเดียวแต่ทำคนเดียวผมว่าจะคล่องตัวกว่าแต่จะมีคนเข้ามาแบ่งเบาภาระในเรื่องของงานให้กับคุณมาช่วยบริหารมาช่วยจัดการให้กับคุณได้แต่มันอาจจะไม่ได้ตรงตามใจของคุณมากนักนะครับกับหัวหน้างานคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานจะช่วยเหลือกันได้เป็นอย่างดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เด็ก จะช่วยเราได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเปลี่ยน mindset ของตัวคุณเองถ้าเกิดคุณคิดอะไรไม่ดีกับคนอื่นไว้ให้เปลี่ยนทัศนคติซะมันจะช่วยให้เราดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนแนะนำให้รู้จักกับความรักดีๆนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับแฟนก็จะเอาอกเอาใจมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เบื่อหน่ายก็จะดีมากยิ่งขึ้นถ้ารู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ โอเคนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับท่านใดที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่วนท่านใดที่ฟังมาถึงณตอนนี้นะครับมีคำถาม ถามมาได้เลยเดี๋ยวผมดูดวงให้ฟรีๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมมีเงื่อนไขสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตัวผมเนี่ย จะต้องใช้ความเร็วในการดูดวง นะครับผมจะไม่ค่อยที่จะมานั่งเลือกไพ่ผมจะให้คุณเลือกเองนะครับไพ่ผมเนี่ยไพ่พรหมญาณเนี่ยมีทั้งหมด67ใบคุณลองเลือกมา3ใบต่อ1คำถามนะครับถ้าเกิดคุณถามคำถามผมอยากจะให้คำถามเนี่ยกระชับสักหน่อยแล้วลองเขียนกันมาดูนะครับแล้วเลือกไพ่มา3ใบนะ เลือกไพ่มา3ใบเลือกตัวเลขมาได้เลย1ถึง67 3ตัวเลขเขียนคอมเมนต์กันลงมาได้เลยแล้วผมจะตอบกลับ ในทุกๆท่านนะครับคิดว่าคงไม่เยอะมากหรอกเพราะว่าคนดูอาจจะยังไม่เยอะมากน่าจะมีเวลาที่จะตอบกลับได้นะครับโอเคนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับไพ่พรหมญาณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ